ฝากสมาชิกหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านไหนเห็นนะครับให้ไปกดตรงนี้ในแต่ละวันได้เลยนะครับ ตรงนี้ครับ Jump Splash หรือเปล่าถ้าอ่านปิด อ่านไม่กระตุกนะครับผม ก็ตรงนี้นะครับก็มันจะขึ้นมานะครับในแต่ละวันนะครับ อาจจะเป็น 20-30 วันก็ได้นะครับที่ขึ้นมานะครับผมไปโปรเจกต์เพิ่มเติมเนี่ยเราไปดูนะครับ ก่อนหน้านี้เป็นยังไงบ้างนะครับ อดีตมันเป็นยังไงแล้วเราได้สิทธิ์ยังไงบ้างครับก็ลองดูนะครับ ก็ลองดูเผื่อว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เป็นสิ่งที่ดีเราจะได้รู้นะครับ แล้วก็อาจจะมีความเสี่ยงด้วยนะ เรื่องความเสี่ยงต้องประเมินกันเองนะครับ โตแล้วนะครับผม แต่ตัวนี้นะครับก็เริ่มมาจากตัวที่ต่ำเหมือนกันนะครับ ที่ผมเล่าให้ฟังแล้วนะครับ ในคลิปก่อนหน้านี้เริ่มจาก 0.007 นะครับ ไม่ใช่พยักร้าย 007 นะครับผม นะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ก็ตัวนี้เหมือนกันเนี่ยหมดแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ผมเองไม่ค่อยได้ซื้อเหรียญไม่ซื้อเหรียญนี้ไว้เลยนะครับผมนะไม่เลยนะครับนาดีตเคยซื้อนานมากแล้วนะครับ ผมก็ ลองดูเป็นกรณีศึกษานะครับ ยังไงก็ลุ้นกันต่อนะครับ ผมขอให้ทุกคนโชคดีครับ ยังไงก็ฝากกระซิบในไลน์ กลุ่มหน่อยนะครับ แล้วก็มีอะไรใหม่ๆ ก็จะมาอัปเดตให้ฟังนะครับ ผมเพราะว่า มันได้ต้นทุนซื้อในราคาเจ้าเลยนะครับ ผมเจ้าของเวลาส่วนมากแล้วเปิดตลาดนะครับ 10 ตัวอาจจะพุ่งมากกว่า 100%กับทุกตัวเลยนะครับผมนะแต่ยังไงก็เปิดมาปั๊บก็ลงมาก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะครับ ดีกว่าไปไล่ซื้อในกระดานนะครับ เพราะคนส่วนมากถ้าใส่ story ดีๆไว้เขาก็จะไล่ซื้ออย่างรุนแรง เราก็ไปขายให้กับคนที่เพิ่งจ่อราคาเข้าตลาดนะครับ นี่เราคิดอีกขั้นหนึ่งคิดในต้นทุนเจ้าของนะครับ แต่โอเคถ้าเกิดผมไม่ได้ผมก็ไปไล่ซื้อในกระดาน ถ้าเกิดว่า story มันดีนะครับ แต่ส่วนมาก story ก็ไปดอยกันทั้งนั้นนะครับผม